สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราไปนั่งกับคนที่รักนกกรงหัวจุก เดี๋ยวลองดูว่าคนรักนกกรงหัวจุกเนี่ยเขาปฏิบัติกับนกยังไง เช้ามาเขารวมตัวกันยังไง เราไปดูชีวิตของพวกเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ นกที่อยู่ในบ้านแล้วก็เอามาแขวนไว้กลางแจ้ง อันนี้ตัวดีหน่อยครับ เพราะตัวนี้แหละเอาไว้ไปแข่งกับที่อื่น เพื่อนๆในกลุ่มก็เริ่มมากันแล้ว พาหนึ่งตัว นั่งฟังช่วงเช้าเนี่ยฟังได้ทั้งวันอยู่ได้นะครับ เฉพาะคนที่รักนกกรงหัวจุกเท่านั้นนะฮะคนอื่นไม่สามารถทำได้นะครับ อยู่ได้ทั้งวัน คุยเรื่องนกอยู่ได้ทั้งวันนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงสักหน่อยนะครับนี่มันtak datang ngohanah, aku ngohanah, aku ngohanah. เนี่ยแดดเริ่มร้อน เขาก็จะไปเก็บไว้ในที่ร่ม หรือไม่ก็เก็บไว้ในบ้าน ตัวนี้ให้อยู่ก่อนไอ้ตัวนี้ขนหางมันยื่นออกมาไม่สวย เขาเอากรรไกรจับแต่งนะครับ หาตะกแตนนั้นเล็กๆนะครับให้นก Hmm, lalai. Makan seekor udah. ให้อาหารให้อาหารนกนะครับ ให้ตะกแตนตัวที่หาเมื่อกี้ครับ โอเคนะครับทุกคนนี่คือชีวิตบางส่วนของคนที่ชื่นชอบนกกรงหัวจุกนะครับ ก็ เขา มีความสามารถที่จะนั่งคุยกันทั้งวัน ครึ่งเช้าครึ่งบ่ายนะครับคุยแต่เรื่องนกอยู่ได้นะครับคนกลุ่มพวกนี้ นะครับ